เอาปั่นไปไกลๆเลยปั่นไปถึงนู่น ประตูเลยแล้วก็ปั่นกลับมาปั่นรอบเลยเอา1 2 3 let's go ไปเลย อีกไปอีก เอาเลี้ยวกลับมา
หรอ
โอ้ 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 โอ้ชนแล้วชนแล้ว ชนป๊าป๊าแล้ว โอเคกลับ โว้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  มาแล้วมาแล้ว เอาปั่นมาตรงๆโอเค โอเค โอ้ย ต่อยหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้เก่งมาก โอ้เก่งมากเลย โอ้เก่งจัง โอ้เก่งมาก bye bye ป๊าป๊าวะโอเค
ยัง
อ๋อยังโอเค
ก็ยังเหรอ
โอ้ยกล้อด้วยโอ้โหเก่งมาก โอ้ถอยหลังได้อีก โอ้โหถอยหลังด้วยเก่งมากเลย ทำได้ไงเนี่ย โอ้ชนชน ชนชนโอเค โอเคบ๊ายบายยัง
ยัง
โอเคยังบ๊ายบาย
เอามันติดหลุม
โอเคติดหลุม
ยกล้อ
โอเค